สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องนิดชาแนลนะคะ วันนี้นี่นะคะถืออะไรนี่ วันนี้นะน้องนิดชาแนลนะคะ จะพาเพื่อนๆมาจัด นะคะ ช่อดอกไม้ในถ้วยแก้วนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามน้องนิดไปเลยนะคะว่าวิธีการจะทำแบบไหนทำยังไงนะคะ เดี๋ยวตามน้องนิดมาเลยค่ะ นี่สวยๆเลย เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะ ไปค่ะ
อันนี้นะคะก้อนโอเอซิสนะคะ แล้วก็ถ้วยแก้วนะคะเพื่อนๆถ้วยแก้วนี้เราก็หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้นะคะ ร้านขายถุงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นต้น ใบนาคราชนะคะเพื่อนๆ ใบนี้ก็คือใบเล็บครุฑนะคะเพื่อนๆ ก็ดอกเบญจมาศนะคะ สีบานเย็นนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีต่างๆที่เพื่อนๆมีนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ สีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ของเรามีแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ นี่ ก่อนอื่นเลยเราก็ตัด ก้อนโอเอซิสก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงในแก้วได้นะคะ เพื่อนๆตัดให้ มีขนาด เล็กลงหน่อยนะคะ นี่นะคะเราก็ตัดได้ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็มาเทียบที่แก้วดูนะคะ ว่าใส่ได้ไหม ถ้าใส่ยังไม่ได้นะคะ เราก็ตัดออกอีกนะคะ ตัดจนใส่ได้เรียบร้อยนะคะ เราก็เอาก้อนโอเอซิสที่เราตัดนะคะ เราเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อนๆให้มันอมน้ำนะคะ นี่นะคะ เราก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ น้ำจะได้ดูดเข้าไปนะคะ ในก้อนโอเอซิสนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ในถ้วยแก้วนี้นะคะ ใส่น้ำไปนิดนึง นี่นะคะ เราก็มาเตรียมนะคะ ดอกเบญจมาศนะคะ เราก็ตัดเอาแต่ดอกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ตัดดอกออกก่อนนะคะ ใบเราไม่ต้องเอานะคะ เราเอาแค่ดอกมันนะคะ นี่นะคะ เราก็มาเตรียมดอกไม้นะคะ ที่เราเอามาเมื่อกี้นะคะ เราก็มาตัดออกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำ ใบ นาคราชนะคะมาตัดนะคะ แล้วเราก็มาเสียบที่ โอเอซิสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ เสียบ ลงไปเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาดอกเบญจมาศนะคะ ที่ดอกใหญ่ๆหน่อยนะคะ เอาไว้ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา ดอกนะคะ สีเหลืองนะคะ แซม ข้างซ้ายข้างขวานะคะ ให้เป็นชั้นๆลงมานะคะ นี่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอาดอกสีขาวนะคะ เสียบข้างหน้านี้เลย เสียบ ลงไปในก้อนโอเอซิสนะคะ ที่เราเตรียมเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ นี่เราก็เอาใบ เล็บครุฑนะคะ มาแซมๆนะคะ ให้ดูสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากเนาะเพื่อนๆสามารถลองทำตามได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องน้องนิดชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ